สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ เข้าสู่งานแถลงข่าวโครงการจัดประกวด DP Fashion Contest ค่ะ ดิฉันนะคะพลอยทะเลลักษมีแสงจันทร์กรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ อดีตผู้สมัครสสเขต 2 จังหวัดภูเก็ตค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็จัดขึ้นเพื่อเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับพรรคประชาธิปัตย์นะคะ เพื่อสอดคล้องกับภารกิจการฟื้นฟูพรรคเพื่อสร้างความเป็นเอกภาพที่ยั่งยืน และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ2ท่านแล้วนะคะ ก็คือพี่ตั๊นจิตภัสร์กฤดากรนะคะ แล้วก็ดร.เอของเราค่ะสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ค่ะ ก็ขอเริ่มคำถามแรกเลยนะคะคำถามนี้ก็ให้กับพี่ตั๊นของเราค่ะ สิอยากทราบถึงจุดเริ่มต้นของโครงการค่ะ มีที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้างคะพี่ตั๊น
ที่จริงการที่เรามีโครงการนี้ขึ้นมานะคะมันก็ริเริ่มมาจากท่านหัวหน้าพรรคนะคะท่านเฉลิมชัยศรีอ่อน คือท่านเนี่ยอยากจะให้ประชาชนเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับทางพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ และทีนี้เราก็มองว่าทุกยุคทุกสมัยเนี่ยเวลามีการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคหรือมีการเปลี่ยนชุดกรรมการบริหารพรรคเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยน รูปแบบของการแต่งกายหรือโทนสีของพรรคเองนะคะ ครั้งนี้ท่านก็เลยอยากจะให้ประชาชนได้มีส่วนร่วมในการออกแบบนะคะแล้วก็ เสนอไอเดียต่างๆให้กับทางพรรคประชาธิปัตย์นะคะเพื่อที่จะได้ใช้ให้ประยุกต์เข้ากับทุกสมัยอะค่ะเพราะว่าเราเข้าใจได้ว่าพรรคเราอะอยู่มายาวนานมากนะคะพี่เอทีนี้เราก็ต้องการที่จะเข้าให้ถึงยุคทุกยุคทุกสมัยให้ได้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็รายละเอียดของการจัดประกวดครั้งนี้ค่ะ มีอะไรบ้างคะพี่ตัน
คือเราก็จะมีนะคะเป็นการ ประกวดชิ้นงานทั้งหมด3ชิ้นค่ะคือเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อโปโลนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้เนี่ยเราก็มีหลักเกณฑ์ในการประกวดนะคะที่จะได้นำเรียนถึงพี่ๆสื่อมวลชนเป็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
งั้นเรามาคุยกับพี่เอนะคะ เห็นว่าหลังจากนี้จะมีกิจกรรมโปรโมทโครงการนี้ไปตามมหาลัยด้วยใช่ไหมคะพี่เอ
อ๋อแน่นอนครับอย่างที่น้องตัน ได้แจ้งทุกคนไปแล้วว่านี่คือสีสันของพรรคประชาธิปัตย์ยุคใหม่นะครับ ต้องขอบคุณดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับท่านหัวหน้าพรรคท่านบอกว่าส่วนสำคัญที่สุดที่สร้างการเปลี่ยนแปลงก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เราสามารถมองเห็นได้และการมีส่วนร่วมอย่างที่น้องตันนะครับซึ่งได้รับมอบหมายทำงานนี้เลยและผมคิดว่าเป็นอะไรที่ เหมาะสมมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ การเมืองเนี่ยมันไม่ใช่อะไรแบบที่ดูแบบมันต้องเป็นแบบ เรียบๆนะครับหรือบางคนอาจจะแซวว่าเอ๊ะมันดูเหมือนเฉยๆนะครับไม่ใช่นะครับเพราะพรรคประชาธิปัตย์ถึงแม้ว่ามีอายุจะก้าวสู่ปีที่78แล้วก็ยังมีความทันสมัยอย่างต่อเนื่องดูน้องซีดูน้องตันสิครับ สำหรับโครงการนี้ เรียกว่าเป็นโครงการ Talk of the Town เลยครับเพราะว่าน้องตันครับน้องซีพี่ได้แจ้งกับ น้องๆซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยปรากฏตื่นเต้นมากนะครับเพราะว่าการออกแบบ เสื้อนะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของพรรคการเมือง มันเป็นอะไรที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนถูกไหมครับก็อาจจะแต่งชุดโน่นชุดนี่นะครับแต่ว่านี่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตของพรรคการเมืองและที่สำคัญนะครับน้องตันพรรคประชาธิปัตย์เบอร์001ด้วยถือเป็นพรรคที่แบบโอ้โห มีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะครับส่งข้อมูลไปที่ไหนก็มีแต่คนตอบรับ และรางวัลก็ไม่น้อยนะ
ใช่ค่ะ มีรางวัลด้วยลืมเรียนนะคะ ก็มีรางวัลนะคะ รางวัลชนะเลิศให้สำหรับทั้งแจ็คเก็ตทั้งเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อโปโลคนละ 50,000 บาทนะคะรางวัลจากท่านดร.เฉลิมชัย
โอ้โห ถ้าเกิดพอมีพรสวรรค์นะเราก็อยากจะแข่งนะแต่ว่าเราไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้นะครับ
ค่ะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่ สร้างสีสันให้กับพรรคนะคะพี่เอแล้วก็สร้าง
มากเลย
การมีส่วนร่วมกับน้องๆนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะกับนักศึกษาไม่ว่าจะอยู่ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดก็ตามเนาะเราก็ต้องการที่จะให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมทางนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะคะ ช่วยสื่อสารออกไปให้ทางกับเราด้วยทีนึง เพราะว่าเราก็ต้องการที่จะไม่ใช่แค่กระจุกอยู่แต่ในกทมในการที่เราจะรับ ดีไซน์ต่างๆเนี่ยเราต้องการที่จะกระจายไปถึงต่างจังหวัดพี่น้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดที่อาจจะอยู่ห่างไกลด้วยเช่นกันค่ะ
ใช่ครับ ได้ข่าวว่าไม่จำกัดอายุด้วยใช่ไหมครับ
ไม่จำกัดอายุค่ะ
โอ้โห แบบนี้ก็
คือเราก็อยากจะเห็นนะคะว่าเอกลักษณ์ของแต่ละภาคเนี่ยเขาจะออกแบบมารูปแบบไหนด้วยซ้ำๆไป
คือไม่ได้มีข้อจำกัดเรื่องอายุสไตล์ก็ไม่ได้มีอะไร
ไม่มีเลยค่ะมีแค่เป็นแจ็คเก็ตกับเสื้อกั๊กแล้วก็เสื้อโปโล
โอ้โห ตื่นเต้น เซโปโล
ค่ะ
นี่เรารอใส่กันทุกคนนะครับ
ใช่ ทุกวันนี้คือต้องใส่เสื้อสีขาว
เนี่ยผมอยากจะเห็นเนี่ยท่านนฤทธิ์ขำนุรัตน์พี่ราเมศเนี่ยนะครับแต่งชุดหล่อๆนะครับโดยเฉพาะพี่ราเมศโฆษกเนี่ยมาให้กำลังใจนะครับ
พี่เพราะว่าไม่มี ค่ะ
จินตนาการว่าเดี๋ยวพี่ราเมศเขาจะมาแบบสูทต่อไปเขาจะมาแบบเสื้อเท่ๆยังไงนะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะก็อยากจะถามสองท่านนะคะว่าจะฝากอะไรไปกับ สื่อมวลชนไปถึงสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในขณะที่กำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในครั้งนี้ค่ะก็ขอถามพี่ตั้นก่อนค่ะว่าอยากฝากอะไรถึงสื่อมวลชนค่ะ
ก็ ถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ แล้วก็พี่น้องสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ วันนี้คือเราก็ได้มีกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แล้ว มีท่านหัวหน้าพรรคท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนนะคะ แล้วก็ท่านเลขาพรรค วันนี้เราก็ตั้งใจที่จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะ อย่างที่พี่เอได้พูดมานะคะ เราอยู่มา 78 ปีแล้วค่ะ ก็ เปลี่ยนมาหลายยุคหลายสมัยแล้ว แต่เราก็คงอยู่ณตรงนี้ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านมั่นใจนะคะว่า ทุกคนที่พรรคประชาธิปัตย์ทุกคนในกรรมการบริหารพรรคชุดนี้เนี่ยตั้งใจที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน แล้วก็ยึดมั่นอุดมการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ
แหมน้องตันพูดครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆแล้วนะครับ ก็ อยากจะขอกำลังใจนะครับทั้งสมาชิกพรรคแล้วก็พี่น้องประชาชน จริงๆแล้วพรรคประชาธิปัตย์นะครับน้องตันน้องซีมันเป็นพรรคของประชาชนจริงๆรหัสพรรค001นะครับมันมีความหมายมากนะ001ครับ เบอร์หนึ่งอ่ะ แล้วก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับน้องซีน้องตันแล้วก็พี่เอเนี่ย เราคือผลผลิตของการเปิดโอกาสของผู้ใหญ่ในพรรคนะครับ และวันนี้ น้องตันซึ่งมาเป็นหนึ่งในผู้นำของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้จะทำโครงการซึ่งถือว่าเป็นโครงการที่ทุกคนจะมาร่วมสนุกด้วยกัน นะครับทำอย่างไงให้พรรคประชาธิปัตย์มีสีสันอยู่ที่ท่านแล้วครับเพราะพรรค001เนี่ยเป็นพรรคของคนไทยทุกคนจริงๆดีใจมากๆแล้วก็ร่วมเชียร์โครงการนี้แล้วก็มีนางเอกสาวสวยของพรรคเป็นผู้นำด้วยนะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้ทราบรายละเอียดโครงการของ DP Fashion Contest ไปพอสมควรแล้วนะคะ และมั่นใจว่าจะมีกิจกรรมอื่นๆนะคะของพรรคทยอยออกมาแน่นอน และเราก็จะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะ ภายใต้ผู้นำของเรานะคะพี่ต่อเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะ วันนี้ก็กราบขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ หลังจากนี้ก็ขอเชิญสื่อมวลชนถ่ายภาพเป็นที่ระลึกได้เลยค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะหรือมีคำถามอะไรไหมคะจากพี่ๆสื่อมวลชน
พี่ๆสื่อมวลชนมีคำถามอื่นๆไหมคะ
สมัครได้ในช่องทางนะคะมีทั้งทาง Facebook ของพรรคค่ะแล้วก็ทางเว็บไซต์ของพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าจะมาที่ทำการของพรรคก็ได้ค่ะ แล้วก็ เพิ่มเติมนะคะสามารถสมัครผ่านมาทาง inbox ของเพจตันหรือเพจดร.เอด้วยก็ได้ค่ะ เราก็จะคอยมีทีมมอนิเตอร์
เราไม่คิดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมาผ่านเราสองคนเนี่ย
ไม่ได้เป็นนายหน้านะคะ
พกเงินเยอะได้แบบโหดีจังเลย
ค่ะแต่ว่า ก็พยายามจะเปิดหลายๆช่องทางค่ะและอย่างที่ดร.เอเรียนเมื่อกี้นี้ก็คือเราจะไปเยี่ยมตามมหาลัยต่างๆเพื่อที่จะประกาศเกี่ยวกับโครงการนี้ด้วยค่ะ
รอติดตามเลยนะครับ